ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ไปกับ Tutor Pen เรียนรู้ภาษาอังกฤษ สารบัญ A B C ครอบครัวของเรารู้จักตัวเลข A แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล Apple B กล่อง กล่อง Box
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I
A น้องๆ คะ เรามายืดแขนกันเถอะค่ะ Arm แขน แอปเปิ้ลสีแดงอร่อยที่สุด Apple แอปเปิ้ล น้องๆ ลองดูนะคะ คำว่า
Ant.
อยู่ตรงไหนคะ อย่าเสียใจไปเลย เดี๋ยวก็หาเจอแล้ว สู้ๆ นะคะ น้องๆ ลองดูนะคะ คำว่า
Ant.
อยู่ตรงไหนคะ น้องหาจนเจอแล้ว เก่งจังเลยค่ะ น้องๆ เห็น
Bag.
สีเขียวหรือยังคะ อยู่ไหนนะ ลองหาดูค่ะ เยี่ยมยอดที่สุดเลยค่ะ สู้ๆ นะคะ Apple คือรูปไหนคะ ครอบครัวของเรา น้องสาว
Younger sister.
น้องชาย
Younger brother.
คุณพ่อ
Father.
คุณแม่
Mother.
นี่คือคุณย่าของฉัน นี่คือคุณพ่อของฉัน รู้จักตัวเลข ศู Zero. หนึ่ง One. สอง Two. หนึ่งร้อย Hundred. หนึ่งพัน Thousand. หนึ่งล้าน Million.